เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2557 เวลา 13:30 น.ผอ.สพป.นราธิวาสเขต 2 มอบหมายให้ นางศิริรัตน์ นาราวงศานนท์ รองผอ.สพป.นราธิวาสเขต 2 พร้อมด้วยนางรัชนีมณีรัตนโชติ ผอ.กลุ่มอำนวยการ และนางชินรักษ์พันโพธนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ ไปร่วมพิธีแสดงความจงรักภักดี ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตามภารกิจการปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ ซึ่งถือเป็นภารกิจหลักที่จะต้องเร่งดำเนินการให้เกิดความมั่นคง เห็นผลเป็นรูปธรรมโดยเร็ว เพื่อให้การขับเคลื่อนภารกิจดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.โดยในส่วนของอำเภอสุไหงโกลก จัดพิธีขึ้นณบริเวณอาคารที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก ทั้งนี้มีนายเจษฎาจิตรัตน์นายอำเภอสุไหงโกลก เป็นประธานในพิธีดังกล่าว